จมน้ำแล้วเหรอ
นี่เห็นรถหนูไหม
เอาแล้วเอายายๆไปทิ้งไว้ไหนอ่ะ
ยายก็นั่งอยู่เฉยๆยายจมน้ำยายจะจมน้ำ อยากกินตาคีโรตีโรปะ
ขึ้นไปด้วย
เราว่านะ มาขโมยเงิน ได้มาขโมยเงินกัน มันมาขโมยเงินหนูไม่ขโมยเงิน หนูเป็นตำรวจอย่างเดียวขโมยเงินเอาก็เป็นตำรวจเหมือนกัน แต่ว่าแต่ ตำรวจเหมือนกัน
เจอยัง เลือกอะไรเลือกปืนเหรอ
ทำไม่ได้
ได้ไหม
สงสัยต้องใช้ระเบิดแล้วแหละ ตูมอะไร
โอ้ระเบิดเลย นั่นบ้านใครอ่ะไประเบิดบ้านเขา
อันนั้นไม่ใช่บ้านธนาคาร
ระเบิดธนาคารเลย ไปยิงใครน่ะ
ก็หนูไปยิงตัวเอง ก็หนูไปยิง ระเบิดตัวเองไม่ซาตูม
อ้าว
ระเบิดตัวเอง
นู่นน่ะใครเดินมาผมสีทอง มีรถไปแล้วมีรถมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปมาไปมาใช่ไหม เดี๋ยวโดนหนู
ได้เปล่า
เป็นซอมบี้
นี่แต่งตัวเนี่ย หืม
อันนี้เด็กใช่ ซอมบี้ไม่มีของ ไม่มีอะไรสักอย่าง ซอมบี้ไม่มีของไม่มีอะไรสักอย่าง เลย ไม่มีอะไรสักอย่างซอมบี้
ไปยิงทำไมอะนะ
ก็ไปยิงซอมบี้
ครับเอาวางโน่นแหละเล่นคนเดียว
อันนี้
เล่นคนเดียวสองเครื่องเลย เอาแล้วไม่เอายายมาด้วยใส่รถเข็นมาด้วยที่ไปรับยายมาด้วย
ก็ยายเป็นซอมบี้
ไหน เนาะ อ๋อวิ่งหนีอีก
ยิงมันเลย มัน ขับรถหนีเลยมั้ง
เนาะแล้วจะเอายายทิ้งไว้นั่นเหรอ
ก็ยายก็ต้องเดินตามมาเพราะซอมบี้ต้องเดินตามมาแล้ว
เอา
ก็หนูเห็นเกมนี้มันมีซอมบี้โคตรเยอะเลย
อยู่ที่ไหนมีใครเข้ามาบ้างป่ะเนี่ย
แล้วใครจะเป็นซอมบี้อีกบ้าง หนูไม่มีใครให้เป็นซอมบี้เลย น้องไม่มีใครเป็นซอมบี้ ซอมบี้จากปั่นจักรยาน
ผมมีจักรยานด้วยเหรอ
ซอมบี้ปั่นจักรยานมันเร็วมาก
อันนั้นคืออะไรบ้านบ้านอะไรบ้านใครนั่น ฮะ
อ้าวอันนี้คืออะไร
คืออะไร ต้องเข้าบ้านเปล่าใครมาบุกบ้านเปล่า บ้านอยู่ไหนอะ
ปั่นไปหาซอมบี้ ซอมบี้อย่ามาใกล้ฉัน เอาน้ำไม่มีเพื่อนเล่นด้วยจ้ะ
ครับเดี๋ยวพอก่อนงั้นหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย